เอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เสียงเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยถูกวินิจฉัยเพิกถอนสิทธิทางการเมืองเป็นระยะเวลา ห้า ปีด้วยมติ หกต่อสาม เสียงสิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรและกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยเป็นการเกิดขึ้นจากการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ปัญหาต่างๆที่ติดตามมามากมายจนเป็นเหตุทำให้หลายคนต้องพาตัวเองไปอยู่ต่างประเทศ หลังเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไปมั่นใจได้ว่าการเมืองไทยคงมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งเพราะเหล่าทางการเมืองจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนจะได้รับการปลดพันธนาการและออกมาแสดงฝีไม้ลายมือแบบไม่เก็บไม่มีกั๊ก เมื่อมาย้อนความทรงจำกันว่าใครเป็นใครในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่อยู่ในคณะรัฐบาลในวันนั้นมีนายกรัฐมนตรีผู้เป็นขวัญใจของประชาชนรากหญ้าคือพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง